แล้วก็จริงๆจุดที่ดีอีกอย่างก็คือเรื่องของต้นทุนนะคะปีที่แล้วเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะได้รับผลกระทบจากต้นทุนการผลิตที่เพิ่มขึ้นนะคะส่วนภาพของ Big C นะคะก็จะเป็นคล้ายๆกับภาพของกลุ่มของ
ครับ
CPO เหมือนกันก็คือในภาพของการบริโภคที่เพิ่มมากขึ้นนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นการที่เอาตัว Big C เข้ามาในตลาดครั้งหนึ่งจริงมองจริงๆภาพรวมเนี่ยเป็นน่าจะเป็นเชิงบวกมากกว่า
มีมุมมองยังไงบ้างต่อตัวของ BJC
ค่ะ
เรื่องของการเตรียมกลับเข้ามา listed เป็น listed company อีกครั้งหนึ่งของห้าง Big C ลูกของ
ค่ะ
BJC นะครับ เดี๋ยวเอาแม่ก่อน แล้วค่อยพูดถึงการเตรียม spin off ลูกอีกครั้งหนึ่ง มีมุมมองดีไหมต่อตัวของ BJC เจ้าของห้าง Big C ครับ เชิญครับคุณพีท
ค่ะสำหรับ BJC เองก็ ธุรกิจของเขาจริงๆต้องยอมรับธุรกิจหลักตอนนี้ยังเป็น Big C อยู่ นะคะรองลงมาก็จะเป็นบรรจุภัณฑ์ซึ่งก็เขาผลิตพวก กระป๋องแล้วก็ขวดแก้วซึ่ง ถ้าเราไม่รวมยังไม่รวม Big C นะคะในภาพของธุรกิจบรรจุภัณฑ์รวมถึงธุรกิจพวกสินค้าอุปโภคบริโภคทิศทางก็ฟื้นตัวดีขึ้นต่อเนื่องด้วยเรื่องของการบริโภคในประเทศที่เพิ่มมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะธุรกิจบรรจุภัณฑ์นะคะจะเห็นว่า ออเดอร์ต่างๆของเขาเนี่ยดีต่อเนื่องเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือจะเห็นว่าช่วงหลังเนี่ยมันมีเรื่องของกระแสของการมาใช้ ตัวบรรจุภัณฑ์ที่เป็น กระป๋องกับขวดแก้วเพิ่มมากขึ้นนะคะบางรายเขาอาจจะลดการใช้พลาสติก ก็หันมาเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์มาเป็นแก้วเป็นกระป๋องเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ประกอบกับลูกค้าต่างๆของ BJC เองเนี่ย พอมีการเปิดประเทศหลายๆประเทศนะคะบางเจ้าเนี่ยเป็นผู้ส่งออกสินค้าต่างๆอาจจะเป็นพวกเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยเขาก็กลับมาส่งออกได้มากขึ้นนะคะก็มาสั่งบรรจุภัณฑ์จาก BJC เพิ่มมากขึ้นเหมือนกันนะคะจะเห็นว่าตรงนี้ก็ทำให้ออเดอร์ต่างๆเนี่ย กลับมาเติบโตได้ค่อนข้างดีแล้วก็จริงๆจุดที่ดีอีกอย่างก็คือเรื่องของต้นทุนนะคะปีที่แล้วเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะได้รับผลกระทบจากต้นทุนการผลิตที่เพิ่มขึ้นนะเรื่องของต้นทุนพลังงาน นะคะเรื่องของตัวแก๊สธรรมชาตินะคะเรื่องของต้นทุนอลูมิเนียม นะต่างๆที่ปรับตัวสูงขึ้นปีที่แล้วก็มีผลกระทบพอสมควรเหมือนกันแต่ปีนี้เนี่ยก็น่าจะได้เริ่มเห็นเรื่องของต้นทุนพลังงานโดยแล้วก็พวกวัตถุดิบอะไรต่างๆเนี่ยเริ่มที่จะปรับตัวลดลงนะคะตรงนี้ก็จะเป็นบวกในแง่ของตัวอัตรากำไรของเขาด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับในภาพของ BJC เอง นะคะส่วนภาพของ Big C นะคะก็จะเป็นคล้ายๆกับภาพของกลุ่มของ
ครับ
CPO เหมือนกันก็คือในภาพของการบริโภคที่เพิ่มมากขึ้นนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นนะคะจะเห็นว่าอย่างตรงนี้ที่ออฟฟิศของ Maybank อยู่ใกล้ๆอยู่ Central World เนี่ยนะคะก็ใกล้ๆกับ Big C ราชดำริซึ่งปกติเนี่ยนักท่องเที่ยว
ครับ
มาค่อนข้างเยอะจะมาซื้อของ Big C กันแพ็คเป็นลังๆตอนนี้เริ่มเห็นภาพนั้นกลับมาแล้วนะคะช่วงก่อนโควิด
อืม
จะเห็นว่า ราชดำรินี่คือถือว่าเป็นตัวแทนอันนึงของภาพของนักท่องเที่ยวได้เหมือนกันนะพอเราไปลองเข้าไปดูเนี่ยจะเห็นว่าโอ้เข้ามาซื้อกันแพ็คเป็นกล่องๆเป็นลังๆกันเยอะเลยนะอันนี้เริ่มเห็นกลับมาพอสมควรแล้วเหมือนกันนะซึ่งอันนี้เป็นของ Big C นะคะ Big C ก็ได้รับอานิสงส์เรื่องของนักท่องเที่ยวด้วยเหมือนกันส่วนหนึ่ง นะคะ
ครับเอ๊ะคุณพีทครับ
แล้วก็ปีนี้ก็อาจจะมีเรื่องของภาพบวกเรื่องของการที่จะ Big C กลับเข้ามาในตลาดอีกครั้งหนึ่งด้วย
ครับ รายได้จาก Big C เป็นสัดส่วนสักเท่าไหร่ของรายได้ของ BJC ครับคุณพีท
ค่ะประมาณสัก 70% นะ 60-70% ได้นะสำหรับตัว
อืม
Big C
รายได้หลักเลยนะฮะมาจาก Big C นะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ BJC
นะ ครับทีนี้การที่ BJC เตรียมจะเอาห้าง Big C กลับเข้ามาเป็นบริษัทอยู่ในตลาดหลักทรัพย์อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ดีหรือไม่ดีมีข่าวว่า ราคา IPO ของ Big C ซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่รู้เป๊ะๆนะแต่เป็นข่าวว่าราคา IPO ของ Big C ที่จะ ออกขายสู่ประชาชนทั่วไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันน่าจะต่ำกว่าราคาที่ทาง BJC เนี่ย ไปซื้อมา รอบล่าสุด ก็คืออาจจะเกิดผลขาดทุนขึ้น จากราคาที่ซื้อ Big C กลับมา กับราคา IPO ที่เตรียมจะขายให้กับประชาชนทั่วไป เรื่องนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไง แล้วคุณพีทมองว่าเอ๊ะมันจะมีโอกาสเป็นอย่างนั้นไหมถ้าใช่เนี่ยมันจะเป็นคุณหรือมันจะ เป็นปัจจัยลบต่อตัว BJC หรือเปล่าเชิญครับคุณพีท
ค่ะเรื่องราคานี่ อาจจะต้องรอว่าต้องว่ามองว่าการที่เอาตัว Big C เข้ามาในตลาดครั้งหนึ่งจริงมองจริงๆภาพรวมเนี่ยเป็นน่าจะเป็นเชิงบวกมากกว่านะเพราะว่า
ครับ
ด้วยตัว Big C เองเนี่ยเขาก็ยังเป็นธุรกิจที่ยังต้องมีการขยายอยู่อย่างที่เมื่อกี้เรียนไปก็คือในกลุ่มค้าปลีกหลายๆตัวเนี่ยยังมีการขยายสาขาอยู่ นะคะโดยเฉพาะในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเองนะคะแล้วก็ถ้ามองในกลุ่มของ
ครับ
BJC เองเนี่ยหรือว่ากลุ่มของทางด้าน TCC Group ซึ่งเป็นบริษัทแม่เองเนี่ยเขาก็มีธุรกิจค้าปลีกอยู่ในหลายประเทศนะโดยเฉพาะประเทศเวียดนาม นะคะก็มีธุรกิจที่อยู่ในที่เวียดนามอยู่ซึ่งอยู่ภายใต้บริษัทแม่คือ TCC Group ซึ่งอันนี้มันมีบริษัทมีกลุ่มหนึ่งที่เป็นค้าส่งนะคะที่ชื่อว่า Mega MM Mega Market ในเวียดนามซึ่งอันนี้ยังไม่ได้อยู่ใต้ BJC ยังไม่ได้อยู่ใต้ Big C แต่ว่าพอคิดว่าเชื่อว่าถ้า Big C เข้ามา ในตลาดก็มีช่องทางในการระดมทุนเพิ่มมากขึ้นนะน่าจะมีโอกาสเข้าไปลงทุนหรือว่าเข้าไปซื้อธุรกิจอันนี้กลับเข้ามาอยู่ใต้ตัว
อืม
Big C นะคะแล้วก็จริงๆเนี่ยธุรกิจพวกค้าปลีกในเวียดนามจริงก็คิดว่ายังมีโอกาสในการที่จะขยายธุรกิจค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย นะคะแล้วก็ประเทศอื่นๆด้วยที่นอกเหนือจากเวียดนามก็ยังมีโอกาสที่จะขยายต่อพอ
ครับ
Big C เนี่ย แยกออกมา จดทะเบียนแล้วเนี่ยเขาก็สามารถที่จะระดมทุนได้ด้วยตัวเองนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งเงินส่วนหนึ่งก็อาจจะมาลดหนี้ได้ส่วนหนึ่งเหมือนกันนะส่วนหนึ่งก็เอาไปขยายธุรกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเข้ามาจดทะเบียนเชื่อว่าก็จะสร้างโอกาสในการที่จะมีการขยับขยายหรือเติบโตต่อไปในอนาคตได้ซึ่งก็ในที่สุดแล้วก็ส่งผลบวกกลับมาที่บริษัทแม่คือ BJC ด้วยเหมือนกัน นะคะ
ครับมองเป็นบวกนะครับทีนี้แล้วถ้าราคา IPO มันต่ำกว่าที่ซื้อ Big C กลับมาล่ะอันนี้มันจะเป็นยังไงครับคุณพีท
จริงๆคงต้องดูอีกทีหนึ่งว่า เขาจะมีการบันทึกรายการอะไรหรือเปล่าแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าปกติ ราคาต่ำกว่าทุนสมมุตินะคะอันนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าราคาจะเป็นสมมติว่ามันทุนแต่ว่าเนื่องจากว่าตัว
ครับ
BJC เนี่ยเขายังมีเป็นยังถือหุ้นใหญ่ ใน Big C อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เชื่อว่าน่าจะไม่ได้มีการบันทึกในทางบัญชีในแง่ของการมาติดลบอะไรหรือเป็นขาดทุนอะไรนะเพราะว่าโดยปกติแล้วถ้ามีการลดสัดส่วนแล้วบริษัทแม่ยังถือหุ้นใหญ่อยู่เนี่ยปกติตรงนี้เขาจะไม่ได้มาบันทึกเป็นขาดทุนนะคะอาจจะมีในงบเดี่ยวแต่ว่างบ
ครับ ครับ
consolidate หรืองบรวมเนี่ยอาจจะไม่ได้บันทึก นะคะตรงนี้อาจจะต้องรอดูความชัดเจนอีกทีหนึ่งแต่ว่าเชื่อว่าไม่ได้มีผลในด้านของผลประกอบการอาจจะมีผลในเชิงตัวเลขในเชิงบัญชีในเชิงงบนะคะแต่ว่าในแง่ของผลประกอบการเนี่ยไม่ได้มีผลลบอะไรแต่ว่าเชื่อว่าพอในระยะถัดไปเนี่ยน่าจะเป็นส่งผลบวกกลับมามากกว่าเพราะว่า
ครับ ครับ
Big C ก็มีโอกาสขยับขยายแล้วก็เอาเงินไปลดหนี้ลดดอกเบี้ยได้ส่วนหนึ่ง นะคะเงินที่เหลือก็เอาไปขยายธุรกิจแล้วก็ส่งกลับเข้ามาที่
ครับ
BJC ด้วยเหมือนกัน
ครับเอาละครับเมย์แบงก์ประเทศไทยแนะนำซื้อหรือแค่ถือ BJC ครับคุณพีทครับ
ค่ะตัวนี้เราก็เป็นแนะนำซื้อเหมือนกันนะคะก็ราคาเป้าหมายอยู่ที่ 44.25 บาทค่ะ
44 บาท 25 สตางค์สำหรับเป้าปลายปีของ BJC สำหรับท่านที่จะสมัครหลักสูตร 1 ถึง 11 สมัคร 1 ได้รับส่วนลด 45% สมัคร 2 หลักสูตรได้รับส่วนลด 50% แต่ถ้าสมัครตั้งแต่ 3 หลักสูตรขึ้นไปได้รับส่วนลดสูงถึง 60% นะช่องทางเดียวกันนะครับสแกน QR Code หน้าจอนะครับ แล้วก็ตั้งแต่ 2 หลักสูตรเราให้เข้ากลุ่ม Special อีก 9 คอนเทนต์ฟรีด้วย นะครับ อันนี้ทวนความจำนะครับ Money Plus ออนไลน์ 014 เจาะลึกสัญญาณ Divergence อย่างไรให้แม่นยำท่านอาจารย์ปรีรู้ประสิทธิ์ Money Plus ออนไลน์ 013 สแกนหุ้นอย่างมั่นใจสร้างกำไรอย่างยั่งยืนตั้งแต่สแกน Screening แล้วก็ Backtest นะครับนี่คือ 012 ก็เจาะกลุ่มแบงก์โดยตรงเลยเนื้อหานะครับยังใช้ได้ดีกับภาวะ นะการเคลื่อนไหวของหุ้นในกลุ่มแบงก์นะในตลาดช่วงนี้นะครับ Top 5 แบงก์หุ้นธนาคารสู่ความมั่งคั่งท่านอาจารย์เอ๋คุณธนเดชรังสีธนานนท์แล้วก็เสริมด้วยท่านอาจารย์ป๊อปคุณชาญชัยพันธาธนกิจ012นี่ก็คุ้มมากนะครับ Money Plus ออนไลน์012นะครับ อันนี้011นะครับอันนี้ย้อนให้ฟัง010 009 008 007 006นะครับ005นะครับ004 003 002แล้วก็001นะครับสนใจก็ เชิญได้เลยนะครับสนใจก็ เชิญได้เลยครับ สแกน QR Code หน้าจอนะครับหรือว่า Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันแล้วก็ตรงตัวนะครับ นี่คือ2ผลงานหนังสือดีๆล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับ โปร 23 เคล็ดลับลงทุนเล่มสีดำซ้ายมือเนี่ยนี่คือ The Only Cryptocurrency Investing นะครับ เป็นหนังสือที่ นะเหมาะสำหรับ การศึกษาหาความรู้ก่อนเข้าวงการคริปโต นะครับคำเตือนคริปโตมันเสี่ยงอ่านเล่มนี้ก่อนเข้าวงการนะสีดำซ้ายมือคู่มือการลงทุนคริปโตให้ข้อเท็จจริงตรงไปตรงมากระชับปฏิบัติได้จริงเข้าใจกลไกคริปโตโอกาสทำกำไร รู้จัก NFT รู้ทันต้มตุ๋นด้วยนะครับนี่คือเล่มซ้ายมือมูลค่า400 บาท เล่มขวามือนะครับเล่มขวามือคืออีกหนึ่งผลงานล่าสุดของ Think Beyond นะครับคู่มือเริ่มต้นเทรดคริปโตและ DeFi แบบ Step by Step นะครับ นะคริปโตไม่ใช่เรื่องเล็กๆเริ่มต้นลงทุนอย่างคนเข้าใจ นะครับเล่มขวามือมูลค่า400 บาทนะโปร 23 ก็คือซื้อ 2 เล่มจากราคาเต็ม 800 เหลือเพียง 720 ส่งฟรีพร้อมรับของที่ระลึก 1 ชิ้นจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ด้วยสนใจสแกน QR Code หรือติดต่อทาง Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสนใจก็เชิญได้เลย